อ่านะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงบ่ายแบบนี้กันต่อนะครับโอ้โหเจ็บจุกเลยครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับบอกว่าแมนซิตี้เนี่ยเทพพอแล้วครับไม่ต้องพึ่งเนย์ม่าร์หรอกอะไรประมาณนั้นนะครับมาฟังข่าวนี้กันหน่อยนะครับ โจเซฟเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเปิดปากปฏิเสธข่าวลือเชื่อมโยงเนย์ม่าร์ครับกองหน้าของปารีสแซงต์แชร์แมงว่าไร้มูลความจริงก็เป็นเรื่องปกติของช่วงตลาดซื้อขายที่สื่อมวลชนเนี่ยจับแพะชนแกะไปเรื่อยนะครับจะชนใครก็ได้นะครับต้นเรื่องมันเนี่ยก็มาจากเลอปารีเซียงครับของกรุงปารีสเนี่ยบอกว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยจะสร้างซุปเปอร์ทีมคว้าสตาร์ทีมชาติบราซิลเนี่ยมาผนึกกำลังที่เอติฮัดสเตเดียมแม้นักเตะเนี่ยเพิ่งต่อสัญญาใหม่เมื่อปีก่อนนะครับมันก็ต้องเดือดร้อนเป๊ป กวาร์ดิโอล่าอีกแล้วครับในงานแถลงความพร้อมก่อนพบกับคลับอเมริกานะครับบอกว่าปฏิเสธครับว่าอย่านั่งเทียนเต้าข่าวจนไม่อยู่บนรากฐานความเป็นไปได้เลยนะครับมาฟังคำพูดของเป๊ปกันหน่อยเขาบอกว่า ต้องขอโทษไปยังเลอปารีเซียงด้วยแต่เรื่องที่พวกคุณรายงานเนี่ยมันไม่จริงเลยนะกุนซือวัยห้าสิบเอ็ดปีบอก เขาบอกว่า แสดงความเสียใจต่อพวกเขานะเพราะข้อมูลที่ได้มานั้นมันผิดพลาดเนย์ม่าร์เป็นนักเตะที่น่าทึ่งนะครับแล้วจากข้อมูลที่ผมมีเนี่ยคือน้องมันนิสัยดีปล่อยเขาไปแสดงตนที่ปารีสไปเถอะเรื่องที่แมนซิตี้เนี่ยซื้อผู้เล่นใหม่ทุกซัมเมอร์หนึ่งร้อยห้าสิบคนนั้นก็เลอะเทอะไม่จริงเลยแน่นอนขอโทษเนย์ม่าร์ด้วยที่ต้องพาดพิงนะ แม้ไม่เคยร่วมงานกันโดยตรงที่บาร์เซโลนาเพราะคนหนึ่งเนี่ยย้ายออกจากคัมป์นูเมื่อปี สองพันสิบสอง ส่วนอีกคนเนี่ยตบเท้าเข้าสู่ทีมปีต่อมาเป๊ป กูเดล่าเนี่ยก็เคยโอภาปราศัยสตาร์วัย สามสิบ ปีเมื่อมีโอกาสดวลกันรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับโอ้โห ก็บอกว่าไม่ใช่ความจริงเลยที่บอกว่าแมนซิตี้เนี่ยจะเอาเนย์ม่าร์นะครับไม่เอาก็ได้นะครับและมันเป็นข่าวที่ไม่ค่อยจะน่าเชื่อถือเขาพูดมาแบบนั้นครับเขาจะจับแพ้ชนแกะใครก็ได้อะไรประมาณนี้อันนี้ก็คือคำพูดของเป๊ป กูเดล่านะครับแล้วก็บอกว่าที่แมนซิตี้จะเอาหนึ่งร้อยห้าสิบคนในซัมเมอร์นี้เนี่ยมันก็เลอะเทอะไปกันใหญ่อะไรประมาณนั้นด้วยนะครับทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาเลยครับสำหรับการให้สัมภาษณ์ของเป๊ป กูเดล่านะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงบ่ายกับสวีดัสสวัสดีครับ